สวัสดีครับ แฟนๆ วอลเลย์บอล แฟนๆ กีฬา บ่าวสองลูกขอนำสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ประจำวันนี้ส่งท้ายปี 66 31 มกราคม 2566 มีลีกเกาหลีใต้ที่สาวไทยแข่งหนึ่งคู่ ผลเป็นอย่างไร ติดตามชมกันนะครับ 31 ธันวาคม 2566 ส่งท้ายปีเก่า สดใส ใจดีดี กองเชียร์ไทยแลนด์และกองเชียร์สาวไทยได้เฮกันลั่นแน่นอน เมื่อฮึงกุกไลท์ของกัปตันคิมยอนคยองและทีมพ่ายคาบ้านโบเบครับ 0-3 เซต เป็นการสู้กันอย่างสนุกกับน้องสองและทีมงาน ทีมนักกีฬาที่เตรียมพร้อมมาแก้ไขอย่างเดียวในฐานะทีมเยือน วันนี้น้องสองเล่นได้ดีทั้งเกมรับที่รับได้ดีและขึ้นตีไม่มีพลาด พลาดน้อยมาก เลดิเซียโมมาเก่งครับวันนี้ มิดเดิลบล็อกอย่างลีดายอนและยางคโยจิน ดีเยี่ยมทั้งทีมฟอร์มเกมรับเกมรุกบุกได้สนั่นหวั่นไหว สู้กันอย่างสุดมันกองเชียร์ลุ้นครับลุ้นลุ้นสุดๆ ทั้งกองเชียร์เกาหลีใต้ทีมเยือนและกองเชียร์ในเมืองไทย ลุ้นว่าน้องสองจะชนะได้หรือไม่ เธอไม่ได้ทำให้กองเชียร์ในเมืองไทยและกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์ผิดหวังแต่อย่างใด สรุปผลครับ พิงค์สไปเดอร์ กัปตันคิมพ่ายให้กับน้องสอง 0-3 เซตใสๆ ด้วยคะแนนสกอร์ 20-25 20-25 และเซตสุดท้ายเซตที่ 3 19-25 ผลสรุปน้องสองและทีมชนะครับฮุนไดฮิลสเตทชนะ 3-0 เซต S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  ให้กำลังใจกับน้องสองและทีมต่อไปนะครับ จากผลการแข่งขันชนะวันนี้ส่งท้ายปีทำให้น้องสองและทีมฮุนไดฮิลนำโด่งเป็นหัวแถวได้อีกต่อไปอย่างน้อย 3 และ 4 แต้มยาวๆไปเถอะน้องเอ๋ย บ่าวสองลูกก็จะนำผลการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้มาเล่าสู่ฟังติดตามและเชียร์ต่อไปให้กำลังใจสาวไทยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ